โอ้ยออกแห้งแน่ แห้งแล้ว แห้งแล้ว
แซ่บอีหลีเนี่ย
วันนี้เราสิเฮ็ดยำ อืมน้ำลายแตก สีสัน <laughs> น้ำลายไหล เครื่อง กินหลายคนดิ หีเฮ็ด ไข่ไก่ แล้วก็เฉด ไก่บดจ้ะอันนี้ก็ไก่ย่อ
บ่น้ำยำ
มีแต่ไก่จ้ะ หมูบ่กินเลย มีลูกน้องอิสลาม นี่ฮึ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  อ่ะลวกใส่กันเลยล่ะหมูยอกับไก่ เอากับบ่ได้หน้ามันตัว เออเอา
หมูกับไก่ติ
ไก่ไก่ทั้งเบิด รู้จักติว่าลูกน้องอิสลามนี่หน้าตาคนเฮ็ด เฮ็ดง่ายๆจ้าเฮ็ดง่ายๆ โอ้ยหม้อก็บ่เดือด หม้อกระทะขากะห่าง เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ <coughs> ช่วงนี้เงียบ อัปเดต อัปเดตต้นหอมวันนี้ อันนี้เบอร์สวยจ้ะ อันนี้เครื่องร้อยนี่ หนึ่งร้อย ราคาขึ้น พอสีดาก็ขึ้น ขึ้นราคากะเพราก็ขึ้น ต้นหอมผักซี่ตอนนี้ โอ้ย อยากสิฮ้อง อยากสิไห้ เฮ้ย หม้อเราพอหรือเปล่านะนะ
แซ่บเลย
บ่ทันได้แซ่บทันได้เฮ็ดอยู่มันก็แซ่บแล้ว
ไหลแล้ว
โอ้ยสี
น่าจะแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ ดูพริกด้วยค่ะ ใส่ไม่หมดหรอกพี่เอ้ยดูกระทะพี่ดิใหญ่ ใหญ่อีหลีดิ
ควรอยู่ โอ้ยกระทะฉัน
ใส่เบิดเลย
ผัก สองหลอดสองหลอด ไม่นานหรอก
มันให้แม่เลยอ่ะที่เอาทีหลังไง
ลวกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเหนียว เป็นยังค่ะ แสงร่อง ร้อยเดียว ห้าสิบ โอ้หอมผักกระเฉดแท้
มาที่เห็นก็เห็นมาว่ามันมาเลย
ถ้ากดเอาตะเกียบอ่ะไม่ร้อนนะ ฮึบ หอมไหมเป เปกำลังใจใช่ไหม กำลังใจให้น้องนะเนี่ย
ให้ให้ลูกให้ลูกค่ะ
เอาให้ลูก ฟาดเป๋ ระดับพอแล้วได้เป๋เอ้ย <laughs> ลวกสองรอบจ้า เช็ดตูดแล้วไม่เป็นไร โอ้ โอ้ยอนามัยหกสกปรกสิบ เป็นหยังเชื้อโรคมันพักผ่อนช่วงนี้เที่ยง เชื้อโรคพักผ่อนค่ะ <laughs>
โอ้
เครื่องหลายค่ะ
เหงื่อบ่ค่อยมีมีแต่พัก
เขาบ่เน้นกินเนื้อดอก ขายฟักกินผักตัวเนาะ เดี๋ยวกูไปหาผัวขายหมูเดี๋ยวมึงได้กินหมูแน่ๆ
เป็นไรไม่ต้องแพรก็ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวดูไปแอบแอบก็ได้แล้ว
<laughs> ยี่สิบบาทเอาเยอะๆเหรอ
เขาว่าถ้าดูเอาซื้อไปกินเองไม่เอาตังค์เขาบอกว่าซื้อให้ใคร หนูบอกว่าซื้อไปทำยำก็เอา
ป้า ถ้าหนูถ้าหนูซื้อเองพี่ไม่เอาตังค์เบิ้ง ลาดแด
แหละ
<laughs> ปิดแล้ว ตลาดนี่มันธรรมดาเด้ <laughs> เห็นผู้สาวอะไรเด้
ไปยังพี่
ใส่โอ้ แสบว่าแสบกันจังหวะเด้อ
แซ่บแซ่บไปให้แซ่บ
<laughs> มือเอื้อนขี้แตกกันบ่ว่ากันเด้อ <laughs> ปัดปู
ที่เนี่ยเล็กจัง
เออเดี๋ยวละ มินิเนาะ แบบพกผ้าเนาะ ใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนเลยกว่า พกผ้า เร็วๆพร้อมแล้วนี่
เรือบนเส้นอีก
<laughs> เอาเรือวุ้นเส้นอีก หลายอย่าง
ตายแล้วอย่าไล่ไล่ไล่ พอแล้วพี่เอ้ยเยอะแยะ
สิอืดว่าวุ้นเส้น โอ้หลายอย่างหลายแนวย่ำเนาะ สมปีรีหมอก็บ่ฮ้อน
มองก็บ่ฮอด ไปอีกแล้วเออ
กระจายกระจุย
เอาแล้วอีกแล้ว
เอ้าคือมั่ว ล่มพัด แซ่บอีหลี เอ้าทำไมมัว
วิดีโอเต็มแล้ว
วิดีโอเต็มแล้วเนี่ย กล่องมั่วเลยนี่ เอ้า อีหลี ใช่ไหมนั่นน่ะ
เข้าแล้วพี่เดินอยู่
มันเดินอยู่เอ้ามันมันไวเกิน
ชิมเบิ้งพี่
ยังว่าทันได้เข้าอยู่
เดิน
เปล่าเสี่ยวโอ้กิน
โอ้ยน้ำลายแตก
ว้าน้ำลายแตก หมดเสียงกันหลาย น้ำยำมันหน่อยเด้นี่
มันน้อยพี่เยอะแยะเลยน้ำเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
แม่นบ่ โอ้น้ำไหลอยู่ <laughs> แม่ครัวก็เขินเชฟเนาะ เชฟกระทะน้อย <laughs> ไปไปใส่หอม
เยอะแยะพี่เอ้ย
ใส่หอมแล้วก็คนอีก
ไปอีกแล้วแซ่บ
โอ้ยกล่องฉันมั่วแล้ว มันเร็วไป หมอกระเดือดเพราะหมอได้ป่ะ บ่ทันได้ถอดปากเด้น่ะ
แต่ใครจะเอา บีก็ได้ แรกมาเอาแล้วแต่ใจ ตัวเล็กอ่ะ
ก็หอม
ผมแยกกันผมใจตังเยอะ
<laughs> ยัง
พี่ชิมเบิ้งพี่
ก็เห็ดน้ำ
เอาชิมเบิ้ง สองสามสี่
โอ้ยบ่เสียมหรอน้ำ
หนึ่งสองสาม
มันก็เป็นตาบ่อัน
มาเนาะ ได้บ้านเนาะ ค่าถึงยัง ได้ตังค์แล้ว
ปั่นเงินปั่นทอง
อ๋อบ้านหนึ่งแล้ว แซ่บยังพี่
ใช่ ชิมดิ
อ้าว
เป็นไง
ไม่รู้อ่ะ ของมันเยอะ
มันเป็นหยังเนาะ แขนยากก่อนไหมน่ะ ไหนยัง
จืดไหมพี่
จืดละเนาะพวกนี้ ว่ามันหลายอย่างหลายแนวเลยอะ ซิมอีกก่อน
พี่เปรี้ยวได้แล้วเนาะ
หึเห็ดหลายเปิด
พอยังพี่
แซ่บแล้วล่ะ
ทางพี่แล้วก็ต้องเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง
อืม
ต้องจะได้แซ่บคำชาแซ่บ
กัมพูชากินหวานเหรอ
ใช่
ให้เมาอยู่ไหน
แซ่บอยู่ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ชิมบ้าง
มาว่ะ
ชิมน้ำบ้าง
หักหักสองร้อยห้าสิบ
เส้นมันสุกวะนี่
สุกแล้ว
ครับผม อ่า
มันคือแข็งกีเดียงสิ
แข็งแบบนี้แหละ
ก็เป็น สิบวันให้พอนี้
แซ่บยัง
อืม
ขาดอะไรไหม
ได้แล้วมั้ง ทยอยละ พิเศษกระเฉียด เยี่ยมผักกระเฉด ได้ได้พี่เดี๋ยวส่งให้ มาชิมฝีมือลูกหน่อย <laughs>